อัปเดตข่าววันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งตัวเงินทุนสำรองในประเทศไทยนะครับ ที่มีการปรับตัวลดลงนะครับ สองจุดสอง แสนล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็ฝั่งของ Bitcoin นะ ที่พุ่งขึ้นไปแตะ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะครับ เมื่อคืนนี้มีอะไรกันบ้างในคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากจะขอเพื่อนกดไลค์ กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเรา และดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และก่อนที่เริ่มที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมเมื่อคืนนี้นะ ให้กับเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ ว่ามีอีเวนท์ที่มีการพุ่งของตัวราคา Bitcoin นะครับ ขึ้นไปแตะระดับประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ได้นะครับ แล้วก็มีการ drop ลงมาเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังทรงๆอยู่นะครับสำหรับตัวระดับราคานะครับ ก็ตอนนี้ในภาพ day เนาะ Bitcoin ก็มีการดีดตัวกลับนะครับ มาที่ตัว high เก่าของเขาเนาะ มาจ่อๆ high เก่าแถวๆประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย สองหมื่นสองพัน อะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอดูนะว่าแถวนี้จะเบรกได้ไหมนะครับสำหรับ Bitcoin เนาะ แล้วก็ในตลาดอื่นเนี่ยเมื่อวานมีการปิดตัวอยู่นะนะครับ เพราะว่าเป็นวันเสาร์นะครับ คราวนี้ในฝั่งของตัว อี ที เอช เนี่ยเมื่อวานน่าจับตามองเลยนะครับ เพราะว่ามีการดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงเลยนะครับ แล้วก็มีการเบรกตัวแนวต้านนะครับ ขึ้นไปก่อนละนะครับ แนวต้านเนี่ยถ้าเราสังเกตตัว อี ที เอช จะมีแนวต้านอยู่แถวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย ซึ่งได้คุยกับเพื่อนไปนะเมื่อวานว่า ตัว อี ที เอช เนี่ยมีการเจาะที่จะทำการ break high นะนะครับ ในตัวลองทุน Exclusive นะครับ ก็วันนี้เบรกไปละนะครับ เมื่อวานยังอัดวิดีโอให้อยู่เลยนะฮะ คราวนี้ในฝั่ง บี เอ็น บี เป็นไงบ้างนะ ก็มาไล่ๆดูนะครับ บี เอ็น บี เนี่ยก็มีการเบรกนะ break high ไปเหมือนกันนะครับ ในตัวโซนราคา สองร้อยสี่สิบสอง นะครับ ก็มีการเบรกไปเหมือนกันนะครับ ในฝั่งแซนเมื่อวานก็พุ่งแรงเหมือนกัน แต่ก็มีการดีดตัวของตัวระดับราคาขึ้นไปก่อนละนะครับ ก็ต้องรอเจาะที่จะเบรกอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ มีอยู่หนึ่งเหรียญนะที่ค่อนข้างสวิงเลยนะครับ เมื่อวานก็คือตัวฟิโลนะนะครับ ก็มีการดีดตัวขึ้นไป สองวันนะจาก หนึ่งจุดสาม นะขึ้นไป เจ็ด ดอลลาร์เลยนะครับ แล้วก็มีการ drop ลงมาเมื่อวานเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใครที่เทรดอยู่ก็ระมัดระวังนะครับคำนวณความเสี่ยงกันด้วยนะครับ risk reward กันด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับ คราวนี้มาดูในเหรียญของฝั่งบ้านเราดีกว่า ในฝั่งไทยนะ เหรียญคัพนะครับ หลายๆคนก็ถ้าเกิดพูดถึงเหรียญในบ้านเราก็ต้องพูดถึงเหรียญคัพนะ เพราะว่ามีความโด่งดังมากที่สุดนะครับ คราวนี้ตัวทับเนี่ยจากที่ดูนะครับก็มีการทำเรื่อง divergence เกิดขึ้นนะที่เคยคุยกับเพื่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ก็ยกมาสองทีแล้วนะครับ แล้วก็มีการปรับตัวราคาออกมาทางด้านข้างๆนะออกมาไซด์เวย์นะครับอย่างนี้ถ้าเกิดคัพเนี่ยมีการเบรกแถวๆประมาณ หนึ่งร้อยสิบ นะถึงจะดูโอเคแล้วก็น่าจะกลับมาเป็นลักษณะของ uptrend ได้นะครับก็ต้องรอดูกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ที่ Bitcoin ด้วยนะถ้า Bitcoin มีการดีดตัว ทะลุตัว high เก่าเนี้ยอาจจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นไปในกล่องสี่เหลี่ยมด้านบนของเราได้นะครับก็ต้องรอดูกันเนาะเดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้กับเพื่อนๆดูนะครับเรื่อยๆเลยนะครับคราวนี้ ในไอตัวข่าวแรกนะที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะครับก็คือเป็นข่าวจากทางฝั่งของฐานเศรษฐกิจนะครับเขาพูดถึงตัวทุนสำรองนะระหว่างประเทศนะครับของไทยที่มีการปรับตัวลง หลุด สองจุด สอง แสนล้านนะครับเป็นครั้งแรกนะในรอบ สามปีเลยนะครับซึ่งตรงนี้ทางธนาคารประเทศไทยก็รายงานนะตัวเงินทุนสำรองก้อนนี้นะครับมีการปรับตัวลงนะในรอบสามปีนะครับหลังจากตัวเงินบาทเนี่ยมันมีการอ่อนค่าไปแตะ สามสิบหกจุดเจ็ดห้า บาทต่อดอลลาร์นะครับก็ตัวเงินบาทเนี่ยมันทำจุดอ่อนสุดนะในรอบรู้สึกว่า เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่ ปีนะครับอันนี้ถ้าเกิดเราไปดูในกราฟเนี่ยก็มีการเบรกขึ้นมาแล้วนะครับวันก่อนหน้านะครับแล้วก็ยังยืนยืนอยู่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอดูนะว่าทาง ธนาคารประเทศไทยเนี่ยเขามีการเข้าไปแทรกแซงเงินบาทขนาดไหนนะครับซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าเงินที่มันมีการฮวบหายไปเนี่ยเพราะว่าเขาไปเหมือนไปป้องกันนะป้องกันตัวเงินบาทของเรานะครับตอนนี้ไฮเก่ามันอยู่แถวประมาณ สามสิบหกจุดสี่ สามสิบหกจุดห้า นะมันมีการเบรกขึ้นมาละนะครับอันนี้เบรกในรอบ สิบสามถึงสิบสี่ ปีขึ้นมาละนะครับสำหรับตัวเงินบาทอันนี้ก็เป็นข่าวแรกเนาะข่าวที่สองนะครับ เป็นเรื่องที่หลายๆคนสนใจนะเพราะว่าทางฝั่งของโจไบเดนนะครับหรือว่าทางสหรัฐเนี่ยได้บินนะไปคุยกับทางเจ้าชายซาอุนะครับเรื่องตัวน้ำมันเนาะที่อาจจะไปขอร้องหรือเปล่านี่ไม่ชัวร์เหมือนกันเรื่องตัว detail นะครับแต่หลายๆคนเนี่ยคาดการณ์ว่าการบินครั้งนี้เพื่อที่จะไปคุยเรื่องตัว demand supply น้ำมันนะครับว่าอยากให้ทางซาอุเนี่ยส่งให้กับทางสหรัฐนะครับเพิ่มเติมนะซึ่งทางเจ้าชายซาอุเนี่ยเขาก็ได้มาพูดนะถึงตัวการผลิตนะครับต่อวันของเขานะครับก็คือสิบสามล้าน บาร์เรลนะ per day นะครับซึ่งตรงนี้ก็ไม่ได้มีการขยับขยายถึงตัวการผลิตเพิ่มขึ้นนะหลังจากที่ทางโจไบเดนไปคุยด้วยนะครับนั่นหมายความว่าอาจจะไม่ได้มีเขาอาจจะไม่ยอมที่จะผลิตแล้วก็ส่งให้กับทางสหรัฐเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็หลายๆคนก็ forecast ไว้ประมาณนี้นะต้องรอดูกันนะครับว่าสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับทางฝั่งของสหรัฐแล้วก็ทางซาอุเนาะเรื่องน้ำมันนะเพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกนะครับเดือดร้อนกันเรื่องตัวราคาน้ำมันที่มันปรับตัวสูงขึ้นเนาะหลังจากสงครามยูเครนรัสเซียที่มันเกิดขึ้นนะฮะโอเค คราวนี้มาดูกันในเรื่องของการ ระเบิดของพอร์ตเมื่อคืนนิดนึงนะสำหรับคนที่เทรดฟิวเจอร์นะครับอาจจะสนใจเรื่องนี้นะเมื่อวานเนี่ยมีคนพอร์ตแตกนะประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย คนนะเกือบ หกหมื่นสองพัน นะซึ่งตัว โดยรวมนะครับเรื่องความเสียหายตรงนี้มันไปแตะอยู่ที่ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบล้านดอลลาร์นะครับหรือว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทโดยประมาณนะครับซึ่งตรงนี้ volume ที่ใหญ่ที่สุดนะมันไปกระจุกอยู่ที่ทาง อี ที เอส นะครับเมื่อวานแตกไปเยอะเลยเพราะว่า อี ที เอส เนี่ยถ้าดูจากกราฟเนาะ คนที่แตกส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นในฝั่งของ ทางฝั่งของคนที่เปิดฝั่ง short นะครับ เพราะว่า อี ที เอช เนี่ยมีการเบรกขึ้นมาเนาะแล้วก็คนที่เอาตัวเขาเรียกว่าตัวแนวแนวต้านตรงนี้เป็นเกณฑ์ในการเทรดเนี่ยน่าจะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็เบรกทะลุขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะแตกส่วนใหญ่มาจากกรณีนี้นะครับ ซึ่งคนที่แตกส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่เป็น short ถูกไหมแล้วก็ Exchange ที่ไปอยู่เนี่ยส่วนใหญ่จะอันดับหนึ่งเนี่ยรู้สึกจะเป็น เอฟ ที เอ็กซ์ นะครับเมื่อวานที่มีการแตกของพอร์ตเยอะที่สุดนะครับโอเค คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ อี ที เอช กันบ้างว่าเฮ้ยตัวราคามันมีการปรับขึ้นมาตรงนี้มันด้วยเหตุผลอะไรนะครับ เดี๋ยวขอขยับตรงนี้นึงนะ พอดีตัวหน้าจอมันมีการเลื่อนนิดนึงโอเค ตัว อี ที เอช เนี่ยเขากำลังจะมีเรื่องโปรเจกต์ The Merge นะครับที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนะครับในปีนี้เนาะรู้สึกไม่แน่ใจวันที่สิบกว่านะฮะซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเรื่องการปรับนะตัวเขาเรียกว่าตัว System นะของตัว อี ที เอช นะครับจากตัว Proof of Work มาเป็น Proof of Stake นะครับ System ตรงนี้นะครับก็เลยทำให้ผู้คนเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ไม่รู้ราคาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัว The Merge หรือเปล่านะครับแต่ อันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องตัว The Merge นะที่จะมีการ launch นะครับเนี่ย might take the place the week of สิบเก้า September นะครับก็รอดูกัน ว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ The Merge นะหลายๆคนสนใจเลยเรื่องนี้นะครับโอเคคราวนี้มาพูดกันถึงทางฝั่งของท่านเพื่อนเคยดูทางฝั่งของ Wolf of Wolf of Wall Street นะก็จะรู้จัก คุณจอร์แดนเบลฟอร์ดนะครับก็ในหนังเนี่ยคนที่เล่นก็คือจะรู้สึกจะเป็น คนที่เล่นผมจำชื่อชื่อไม่ได้นะคนคนที่เล่นแต่หลายๆคนเนี่ยจะติดติดหน้าเขานะครับแล้วก็เขาไปเล่นหลายๆเรื่องเลยนะครับที่ดังๆเนาะแล้วก็น่าสนใจของเขาคือ story เนี่ยมันพูดเกี่ยวกับเรื่องคนที่เป็นนักลงทุนนะในในตลาด Wall Street นะครับคราวนี้ในชีวิตจริงตอนนี้คุณจอร์แดนเบลฟอร์ดเนี่ยเขาได้พูดถึงทางฝั่งของ Bitcoin นะว่า คนที่เข้าไปลงทุน Bitcoin เนี่ยน่าจะมีผลกำไรที่มันเกิดขึ้นนะครับหลังจากนี้ รู้สึกว่าจะประมาณสองปีนะที่เขาบอกนะครับว่าไม่เกินสองปีนี้มันมีกำไรแน่นอนนะครับเนี่ย if you take twenty-four months นะครับก็จะมีผลกำไรที่มันเกิดขึ้นจากฝั่งของการ hold Bitcoin นะครับเขาก็ออกมาพูดนะว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ซื้อแล้วยังไงก็มีการมีกำไรเกิดขึ้นแน่นอนนะครับก็เอาเป็นเขาเรียกว่าเป็นข่าวดีแล้วกันสำหรับคนที่ hold Bitcoin อยู่นะฮะโอเค อีกข่าวนึงนะเป็นข่าวสุดท้ายนะครับก็คือทางฝั่งของ Ripple นะครับหรือว่า เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยเขาบอกว่าเขามีการ spend spending เงินนะไปมากกว่าหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์เลยนะครับในการสู้กับ เรื่อง เอ ส อี ซี เนาะ fighting กับ เอ ส อี ซี นะครับอันนี้ทาง ซี อี โอ ของตัว Ripple เนี่ยเขาก็ได้มาพูดนะว่า เอส อี ซี เนี่ยหลังจากมีการแทรกแซงมีการฟ้องร้องกันเนี่ยเขามีการใช้เงินไปกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์เลย ซึ่งถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยเนี่ยมันตกอยู่ประมาณ สาม สามพัน กว่าล้านนะครับ สามพันเจ็ดร้อย ล้านโดยประมาณนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวนะที่มาพูดคุยกับเพื่อนทั้งข่าวดีข่าวร้ายนะครับ แล้วก็คนที่เทรดในฝั่งของคริปโตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่ง long หรือว่าฝั่ง short นะ ก็ เขาเรียกว่าประเมินความเสี่ยงแล้วก็คำนวณในฝั่งของ risk reward กันดีๆด้วยนะว่าความเสี่ยงของเราอยู่ประมาณไหนนะครับหลังจากที่เราคุยคุยกันมาเนี่ยตลาดก็เริ่ม drop แล้วนะครับก็จะมีการปรับฐานนู่นนี่นั่นบ้างนะครับก็วางแผนกันให้ดีแล้วกันนะครับความเสี่ยงเรื่องการเงินของเราสำคัญที่สุดนะนะครับวันนี้ก็เอาข่าวเช้านี้นะครับมาฝากเพื่อนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะครับ แล้วสรุปข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของ Bitcoin นะที่มีการดีดตัวขึ้นไปแตะนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย นะครับเมื่อคืนแล้วก็ในฝั่งของสหรัฐซาอุนะครับที่มีการบินไปตกลงกันเรื่องน้ำมันนะก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ